สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกของมือวันที่สองเดือนเมษายนค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่คำวัดป่าแปดสี่สามค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางต่ำลาวค่ะพี่น้องคะอ่าเทียนลงไปชุดก้อนหนานั่นนะคะลงไปมือว่านนี่ตอนย่ำแรงนี่เนาะปูเรายกเลิกว่าสั่นพ่อพี่น้องคะปูเราให้เอาชุดนี้เพราะว่าชุดนั้นมีหกแปดเจ็ด หกแปดเจ็ดออกเป็นสามตัวตัวรัฐบาลไทยแล้วปูเราว่าก็คือสิบ่ออกดอกให้เอาชุดนี้เด้อว่าสั่นพ่อแม่พี่น้องปูเราก็เลยโทรมาแบบด่วนๆนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะอ่าจากปู่คำวัดป่าแปดสี่สามนะคะแนวทางตำลาวค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันการค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะปู
เอา เปลี่ยนระบบแล้วไอ้ไอ้เลขไอ้มือแรงเนี่ย
เปลี่ยนระบบติค่ะปูเปลี่ยนใหม่หมดสุดเลยบอกค่ะปู
เออเปลี่ยนระบบไหม
ค่ะ
เอาเอาไอ้นี่นะเอาที่ที่บอกไปเดี๋ยวนี้นะ
เอาสุดเอาสุดมื้อนี้บ่ค่ะปูสุดมื้อวานนี้บ่เอาเป็นบ่คะ
เออบ่เอาบ่เอาเอาชุดใหม่นี่เลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดค่ะ
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ดค่ะ
หกหกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ดค่ะ
เออ อ่าวันนี้สองตัวไว้วันนี้
ค่ะ
ไอ้ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ
เออ เอาเอาเก้าหกไว้น้ำเนี่ยสงสัยอยู่
เก้าหกค่ะ
เออ บนโดยตรงเด้อบนโดยตรง
บนโดยตรงค่ะปู
จ้า เอาล่างเออเอาล่างเอาไอ้ ตัวนี้ละตัวไอ้ สองแปดกับสามแปดนี่นะคือก็ว่าโอ้ยสองแปดกับแปดสาม
สองแปดแล้วก็แปดสามค่ะ
โอ้สองแปดกับแปดสามให้เน้นที่สองแปดเลขล่าง
ค่ะ
อ่าเลขบนให้วงที่สุดห้าเจ็ดเด้อ
ศูนย์ห้าเจ็ด
เออให้วงที่ห้าเจ็ด
ค่ะ ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดกับ ห้าเจ็ดกับสองเจ็ด
ค่ะ
เออวงห้าเจ็ดกับสองเจ็ด ส่วนเก้าเจ็ดกับเก้า หกกัน กันไว้ซื้อดอก
ค่ะ
เออ โอ้ย ยังว่าป้าดทวันกระดก จะเลยลำบากออกเป็นเลขใหญ่ก้อนจ่อยอยู่นี่เนี่ย
เออเนาะค่ะปูขน่อยโทรหาปูบ่ายสองเนาะค่ะมันมาออกเลขไง
อืม
หกเจ็ด
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นดีโซ่เพิ่นก็เอาอยู่แล้ว เนาะ
บ่หมายถึงว่าเขาหน่อยเอาไปแล้วบ่ทันได้ลองนี่บัดนี้ค่ะปู่มาลองสี่โมงห้าโมงพุ่นดิ
ผู้ ผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นฟังทั้งเนาะเพิ่นผู้เพิ่นมักเจ็ดมักแปดเพิ่นเก่าอยู่แล้วว่าซั่นเนาะ
อืมค่ะ
เออ ก็ยังตีเพราะว่าไอ้ เอ่อคันผู้เพิ่นบ่มักไอ้ศูนย์นะบ่มักศูนย์บ่มักไอ้ตัวอื่นน่ะ
ค่ะ
ผู้มักเจ็ดเพิ่นน่ะเออ ตัวนี้ล่ะหกแปดเจ็ดหกเจ็ดแปดก็สิว่าแม่นบ่ล่ะ อืมเพิ่นก็เอากันแหละ
ค่ะ
เอาจังซี่เดี๋ยวจังเอ่อผู้เพิ่นมักเก้าเพิ่นก็เน้นเก้าผู้ เพิ่นมักเอ่อเจ็ดเพิ่นก็เน้นเจ็ดนะ
ค่ะ
อ่า ให้เน้นที่ไว้ไอ้โอ้ให้อันนั้นเด้อให้วิ่งเก้ากับเจ็ดเด้อ
วิ่งเก้ากับเจ็ดค่ะ
เออ เก้ากับเจ็ดวิ่งเก้ากับเจ็ด
ค่ะ
เออ อยู่ข้างๆอยู่น้ำข้างๆมื้อนี้บ่มีเอ่อ เพิ่นเอาน้ำเลยบ่
บ่ค่ะ
โอ้ย แต่วันเพิ่นมานั่งฟังนำกันอยู่เนาะ
ว้ายจังได๋สิมาทางฟัง <laughs> แม่นค่ะบ่ได้มาหากันจักเที่ยดอกค่ะชาวบ้านอันไทบ้านเพื่อนบ้านก็ได้
บ่ได้ไปไอ้ตั้งกล้องอยู่ใต้ห่มม่วงห่มห่มแย่ๆบ่
ว้า บ่ค่ะ
อยู่ใน อยู่ในห้องเลย
แม่นค่ะ คือเขาหน่อย
เออ
บ่บ่ได้ไปสุงสิงบ่มักสุงสิงคนน่ะแหมค่ะปู่
อยากแล้วฮะมันเกิดมันร้อนมันยังหาอยากไปนั่ง
บ่
ตั้งกล้องอยู่ห่มไม้ไว้ซั่น
บ่ค่ะ
เออเออเออ
มันมันเป็นบ้านไผบ้านมันไหมค่ะปู่
เออโอเค
แม่นค่ะ
เอาก็สิบ่อ้อมคือมีกำแพงอยู่อยู่บ้านบ่แม่นเหรอ
มีกำแพงอยู่แต่บ้านไผบ้านมันมันคือเขาหน่อยบ่มักอั่นไปคุยกับคนบ่มักสุงสิงคนบ่บ่มักคนปานใด
อ๋อ หรือตัวในเมืองอยู่ตัวน้ำบ้านนอกบ้านนาเฮาเด้อเนี่ย
อยู่อันนี้ล่ะค่ะอยู่ชานเมืองนี่ค่ะอยู่หลังสนามบินอยู่ในอำเภอเมืองค่ะ
อ๋ออยู่หลังสนามบินเลย
ค่ะ
อืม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  อืม อ่ะบ่มีหยังล่ะมีแต่
จ้า อันนี้เอาชุดเอาชุดนี้นะคะปู่เอาชุดมื้อนี้เนาะค่ะปู่
เออเอาทวนมึงดู ทวนดู
อ่าค่ะค่ะค่ะมีอ่ามื้อนี้ปู่วิ่งเก้ากับเจ็ดนะคะ
เออเก้ากับเจ็ด
ค่ะแล้วก็บนศูนย์ห้าเจ็ด
บน
ห้าห้าเจ็ด หกห้าเจ็ด แล้วก็สองตัวบนค่ะห้าเจ็ด
เออ
สองเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหกนะคะ
เออเออ
แล้วก็ชุดล่างนี่สองแปดกับแปดสามนะคะ
เออถูกต้องถูกต้อง
จ้ามื้อนี้ปู่เน้นอยู่ที่ศูนย์ห้าเจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็สองแปดนะคะ
เออนี่ละนี่ละสองตัวนี่ละ
เอาเอาชุดนี้เอาชุดนี้เนาะค่ะเนาะเอาชุดนี้เนาะค่ะเนาะ
เออ
เอาชุดชุดนี้
เลขล่าง เลขล่างให้เน้นที่สองสองแปดเด้อ
ค่ะปู่คะ
เออแปดสามให้กันไว้
ค่ะ
สองแปดเลขบนให้เน้นที่ห้าเจ็ดกับสองเจ็ด
ได้ค่ะ
อ่าจะ
จ้าค่ะ
อ๋อนี่ประกันละ
ค่ะ ค่ะปู่
อ่าอ่าละพร
ค่ะ
ข้อเสียของคนคือพูดโดยไม่คิด ข้อเสียของชีวิตคือการคิดแล้วไม่ทำอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
อ่าสุขสุขใจอยู่ดีกินดีเด้อโยมอ่า
เบิ่งแล้วรวย
อ่าเจริญพรจะ
ค่ะค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
อ่า
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่คำวัดป่าแปดสี่สามค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะอ่าสุดที่ลงไปเพิ่นบ่เอาเด้อปู่แล้วยกเลิกนะคะให้เอาสุดนี้นะคะพ่อพี่น้องคะเพราะว่าสุดที่ลงไปนั่นมันมีหกแปดเจ็ดปูระบามันออกรัฐบาลไทยไปแล้วมันบ่น่าสิมาปูเราก็เลยให้เอาชุดนี้นะคะพี่น้องคะเอาชุดนี้นะคะบนวิ่งเก้ากับเจ็ดค่ะพี่น้องบนวิ่งเก้ากับเจ็ดแนวทางมีศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า หกล่างสอง แปดกับแปด สาม พี่น้องคะมื้อนี้นะคะปูเล่าอ่าเน้นไปที่ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เจ็ดล่างสอง แปดพี่น้องคะ อาสิเว้าตัวเลขเร็วไปหน่อยนะคะไปพี่น้องตอนนี้ก็สิทุ่มนึงแล้วเนาะแอดยันไอ้ลงประท่านจันดีพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางอ่าช่วงแรกนี้นะคะแนวทางจากปู่คำวัดป่าแปดสี่สามค่ะจึงใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่คำวัดป่าแปดสี่สามค่ะพี่น้องคะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้นะคะแนวทางของปู่คำวัดป่าแปดสี่สามค่ะกับมีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะแอดกสิได้ขอโตล่าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ